สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม ก็จะมาอัปเดตของราคาคริปโตนะครับผมตอนค่ำนะครับผม 23.20 น.นะครับวัน นะครับผมก็วันนี้ได้อัปเดตไปทั้งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ Bitcoin นะครับผมได้ขึ้นมาตามจุดสูงสุดอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไป test high ก่อนหน้านี้นะครับผมที่เคยทำสูงสุดประวัติศาสตร์ก็อยู่ประมาณสัก 64,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้เขาได้ขึ้นมา test อยู่ที่ 63,278 แล้วนะครับในของ Binance นะครับแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะกลับไป test ได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ไป test ที่ 64,000 ถึง 65,000 ดอลลาร์นะครับตามคลิปก่อนหน้านี้คืนนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไปได้นะครับเพื่อนๆ ก็ตาม frame ของ H4 นะครับ H4 ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับมันมีแรงซื้อผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้นะครับดูได้ยากนะครับ แต่น่าจะไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับพยายามอยู่ในแนวนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin ส่วนตาม frame H1 นะครับ H1 M15 H4 นะครับผมกราฟ1ชั่วโมงกราฟ1วันนะครับเพื่อนๆดูนะครับมันขึ้นมากี่วันแล้วนะครับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19วันแล้วนะครับ Bitcoin ขึ้นต่อเนื่องนะครับผมโดยที่ไม่ทำฐานต่ำจุดโดยที่ยกสูงตลอดนะครับไม่ทำฐานใหม่นะครับผมยกขึ้นสูงเป็นบันไดแบบนี้ตลอดเลยนะครับแต่ระวังเขาทิ้งดิ่งลงมา แบบนี้ได้นะครับก็ระวังไว้นะครับตอนนี้ Bitcoin ก็ดีใจด้วยนะครับ 62,500 นะตอนนี้นะครับผมก็ลุ้นกันต่อคืนนี้ 65,000 ดอลลาร์นะครับว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมจะมาดูกราฟของตัวที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นของชิบะอินุหรือโดสคอยนะครับแต่เดี๋ยวจะเว็บมาทำตัวนี้ก่อนนะครับราคาร้อนแรงมากนะครับตอนเช้านะครับที่ผมทำคลิปโพสต์ให้กับเพื่อนๆนะครับว่า กิสึนะครับเขาบวกประมาณสัก 26-27% ประมาณนี้นะครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับ Akita นะครับที่ผมบอกคุณนะครับมันบวกอยู่ 0.45 ประมาณนี้นะครับไม่ถึง 1% นะครับผมบอกว่า เขามีโอกาสมากที่เขาจะวิ่งตามนะครับกิสึตรงนี้ประมาณ 26% นะครับอาจจะวิ่งตามแน่นอนนะครับแต่หารู้ไหมนะครับเมื่อตะกี้และล่าสุดบวกอยู่ 39% นะครับแซงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้บวกไป 45% เลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดมากนะครับเมื่อกี้ผมดูเนี่ย บวกแซงทุกตัวเลยนะครับตอนเช้านะครับไม่บวกนะครับแล้วมาบวกตอนนี้ประมาณสัก 45% ผมดูนะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 39% นะครับผมก็สุดยอดมากครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เรามาดู time frame ที่ผมบอกไว้ว่าให้ดู time frame ปีก่อนนะครับยังเป็นสีเขียวมาดู time frame ของ6เดือนนะครับที่ผมบอกว่าเขาสามารถขึ้นได้อีกประมาณสัก 70-80% นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Baby Doge อยู่ตรงนี้นะครับ Baby Doge นะครับ Baby Doge นะครับผมแล้วก็ต่อไปคิสึตรงนี้นะครับผมแล้วก็ Akita นะครับอยู่โซนนี้ ดังนั้นแล้ว Dogecoin ก็อยู่ประมาณนี้เช่นกันนะครับ ส่วนชิบะก็อยู่แต่แถวแนวนี้นะครับ ดังนั้นแล้ว3-4ตัวนี้อ่ะมันขึ้นมาก่อนแล้ว ดังนั้นลูกน้องอ่ะมันจะขึ้นตามมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องขึ้นตามชิบะมานะครับผมตัวนี้จะขึ้นตามชิบะมานะครับ1ตัว2ตัวนะครับ Baby Doge พวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะตามชิบะกับ Dogecoin มานะครับ แต่ Dogecoin นะครับ Dogecoin กับ ลักษณะ Baby Doge พวกนี้มันยังอยู่ในระดับเดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าก็จะไปได้เช่นกันนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นของ OKT นะครับจะเป็นของเหรียญในเป็นเจ้าของของกระดานเทรดนะครับผม OKEX นะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้น่าจะขึ้นได้อีกประมาณสัก4เด้งนะครับผมนะครับนี่คือกราฟ6เดือนนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะเขาจะมาแนวอยู่แนวต้านอยู่โซนนี้นะผมประมาณ57ตรงนี้นะครับ ตอนเช้าผมตามประมาณสัก56 55ดอลลาร์นะครับผมจุดสูงสุดเขาอยู่ที่255ดอลนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับประมาณ 4.5 เท่าหรือ 450% นะครับถ้าลงทุน 10,000 ก็กำไร 40,000 กว่านะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนผมจะพาไปดูนิดนึงนะครับ เป็นของ time frame ของ ชิบะนะครับชิบะแล้วก็ Baby Doge Dogecoin นะ เดี๋ยวไปดูให้นะครับ ก็ Baby Doge ก็เริ่มบวกขึ้นมาแล้วนะครับ ตลาดวันนี้นะครับ Akita นะครับบวก 41% นะครับ ก็มีโอกาสมากนะครับ สวยงามมากจริงๆเลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ตามที่ผมลงไว้นะครับเนี่ยครับมีโอกาสขึ้นอย่างรุนแรงเช่นกันนะครับ 100% นะครับ มีโอกาสมากนะครับผมเขาน่าจะต้องมา test แถวแนวนี้นะครับ เพราะว่าผ่านแนวต้านโซนนี้มาแล้วนะครับโซนนี้นะครับ ตามคืนมาแล้วก็จะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับ แน่นอนนะครับผมคิดว่าค่อนข้างแน่นอนมากนะครับแนวนี้นะครับแท่งจะต้องเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ว่าจะมา test ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมนะครับแป๊บนะครับ600นะครับ600นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนซื้อแต่แถวนี้นะครับ แต่แถวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะบวกอีก 100% บวกกับตรงนี้เป็น 42 แสดงว่า 142% ได้นะครับผม2วันนี้นะครับมีโอกาสค่อนข้างมาก นี่คือเดาอย่างมีทิศทางเดาอย่างมีเหตุผลในเรื่องของการเทรดดูกราฟนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจัยผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตัวต่อไปนะครับคิสึนะครับบวกอยู่ 25% นะครับ 25% แต่เรามาดูกราฟ5วันนะครับผมกราฟ5วันแล้วก็กราฟ2ตัวนี้จะตามลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับหน้าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นตามนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูกราฟสัปดาห์นะดูกราฟสัปดาห์นะย้ำเลยนะกราฟสัปดาห์นะโอเคนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า มันไม่ได้หกข้างแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับดูยูใหญ่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับยูแบบนี้นะครับ แนวต้านจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นแล้วแท่งนี้จินตนาการได้เลยนะครับ นี่คือผมเดานะอ้ามตามผมนะ แต่ผมมันมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือ time frame สัปดาห์แล้วเรามาดู time frame ที่ย่อยลงนิดนึงนะครับผมสัปดาห์หนึ่งก็ต้องมี time frame ของ5วันสวยงามไหมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนๆดูนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าคนไหนที่ชอบสายแนวนี้ แล้วก็อาจจะตรงใจกันก็คุยกับผมรู้เรื่องสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่ากันนะ เพราะผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อให้ขายตรงไหนนะครับ แต่เอามาให้ดูแล้วนะครับ ก็อย่าถามผมอีกนะครับ ว่าซื้อได้หรือเปล่านะครับ ตัดสินใจเองอย่ามาโยนความผิดให้ผมนะครับ เพราะว่าเวลามันลงอ่ะมันไม่มีใครรับได้นะครับ แม้แต่พี่น้องเรื่องเงินทองก็ยังทะเลาะกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็นี่คือ time frame 1ชั่วโมงนะครับ ก็ double แบบนี้นะครับ ก็ลุ้นต่อนะครับ ลุ้นต่อนะครับผมลุ้นต่อไปได้นะครับผมอ๋อตัวนี้ผมดูครับชิบะเหรอครับเดี๋ยวแป๊บโทษนะครับ อ๋อชิบะไปได้นะครับโอเคผมขออนุญาตก่อนนะครับ back ก่อนนะครับเมื่อกี้พูดตัวไหนไปโอคิสึ คิสึตัวนี้นะครับ เช่นกันเลยนะครับเนี่ยมันไปได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ25%ลุ้นกันต่อนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ มันต้องไปแน่นอน มันต้องไปแน่นอนนะครับ นี่คือ สุดยอดนะครับ ไปแน่นอนครับอมยิ้มในใจแล้วครับรู้แล้วว่ามันคืออะไรครับผมนะครับโอเค คิดสื่อนะครับ ผมลืมหมดเลยนะเมื่อหน้าแตกเลยเมื่อกี้จำผิดนะครับโอเคนะครับแท่งนี้นะครับเดี๋ยวจะดึงเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะขึ้นไป test ก็จะดึงสีเขียวแล้วก็ทุบลงมาก่อนนะครับทุบลงก่อนจะดึงเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้26%นะครับลุ้นได้เลยนะครับว่าจะไป 50ถึง 100%ได้หรือเปล่าโอ้ได้มากนะครับไม่มีใครเดาแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวดูนิดนึง มาดูของตัว Dogecoin กันดีกว่า Dogecoin นะครับก็ตาม frame เพื่อนๆดูนะครับตัวอื่นสวยมากแล้วนะครับสวยตัวอื่นเนี่ย4ชั่วโมงเพื่อนๆดูนะครับ4ชั่วโมง1ชั่วโมง มาดูของ5วันโอ้โหนี่คือ Dogecoin ทำไมเช่าเป็นอย่างนี้นะครับเช่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมDogecoin นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม พุ่งไปเลยจ้าพุ่งไปเลยจ้าเช่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม เช่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม Dogecoin โอเคนะครับ Dogecoin แล้วมีอะไรมากนะครับ ตัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวแท่งนี้จะก่อตัวแบบนี้นะครับนี่คือแรงอัดนะครับผม นะครับ แรงอัดก็เหมือนกับตัวไหนนะครับ แรงอัดก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ แรงอัดเนี่ยดูนะครับ ดูแบบนี้นะครับ นี่คือแรงอัดนะจ๊ะอย่าให้มันเกิดเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่ออยู่บนเส้นสีเหลืองสีขาวแล้วก็ขึ้นจนตายนะครับ ผมนะครับ U นะครับ ผมตัว U นะครับ โอเคนะครับ ใส่ยิ้มใส่นิดหน่อยครับผม ครับผม โอเคนะครับ ตัวต่อไปจะไปดูของ Dogecoin อีกครั้งหนึ่งนะครับ 2.24 นะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็พยายามอยู่ในแนวรับตรงนี้นะครับ รับอยู่ในเส้นนี้นะครับ ต้องรับไม่อยู่นะครับ S4 นะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้าง sideway นะครับ Dogecoin นะแต่รักษาฐาน 8 บาทให้ได้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป8บาท20ไม่ได้นะครับ ก็อยู่ใน sentiment ที่ดีนะครับผมนะครับ รับไม่อยู่นะครับโซนนี้นะครับโซนนี้เลยนะครับ โซน23,900นะครับตีว่า24กลมๆนะครับผมนะครับ ต้องรับให้อยู่นะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ โอเค ตัวต่อไปก็ Baby Doge นะครับ น่าจะบวกพุ่งร้อนแรงเช่นกันนะครับ นี่กำลังไปนะครับเนี่ย S4 นะครับกำลังไปนะครับ Baby Doge นะครับ S4 กำลังไปนะครับ volume เคลื่อนไหวแล้วนะครับ นะครับเจอกันนะครับแถวนี้ นะครับ ตรงนี้ลุ้นต่อนะครับบวกประมาณสัก 30-50% นะครับ คืนนี้ นะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาไม่พยายามขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ rebound reset นะครับผม ก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่เอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่านี่คือตระกูลหมาต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสมากนะครับ ที่จะขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ แต่มันขึ้นมาแล้ววันนี้ แต่ผมก็พูดมาแล้วนะครับ ส่วนชิบะอินุนะครับดูนิดนึงนะครับผม ชิบะอินุเรามาดูกราฟของ time frame 5 วันดีกว่า เพื่อนๆดูนะ ดูนะครับ 5 วันนะครับผม Akita มันอยู่ตรงไหนครับ Akita นะครับผมขึ้นมา Akita ยังอยู่ตรงนี้นะครับ Akita อยู่ตรงนี้นะจ๊ะจำไว้นะ ชิบะมาอยู่แนวนี้แล้วนะครับผม ขึ้นมาแล้วแล้วตัวอื่นล่ะครับ รีบดูเลยนะครับผมตัวอื่นนะครับ Akita มันอยู่ตรงนี้เลย มันยังมาไม่ขึ้นเลยนะครับ มันยังอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆยังอยู่ตรงนี้มันยังไปได้อีกเยอะโอเค ต่อไปตัวอื่น คิสึ คิสึก็มันยังอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ซื้อตัวไหนก็ได้หมดนะครับ ตอนนี้สดชื่นนะครับ ผมสดชื่นนะครับ มันจะไปแบบนี้แล้วด้วยหรือเปล่านะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ผมเพื่อนๆซื้อแล้วก็ทักทายกันนะครับ ผมนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ แต่อย่ามาโทษกันนะครับ ผมเพราะว่าผมเอามาฝากส่วนพื้นฐานทำอะไรคุณไปศึกษาต่อเองนะครับ อย่ามาถามผมนะครับเพราะผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผม โอเค คลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับ ยังไงก็เราลุ้นกันต่อนะครับ ผมหวังว่าชิบะอินุขึ้นไป test ที่ 3,000 ได้แล้วก็โดสกอยกลับไปยืนเหนือ 9 บาทได้ ถึงแม้ว่าไป 10 บาท หรือไม่ได้ตามที่ผมโพสต์ไว้เมื่อคืนก็ไม่เป็นไรก็หวังว่าให้มันยืน 8 บาท สร้างฐานยกสูงขึ้นเป็น 9 บาทกว่า 9 บาทยี่ ถ้าเกิดทะลุ9บาทยี่ได้ก็บินเลยนะครับทีนี้นะโอเคประเมินวันต่อวันนะครับ ยังไงก็เราสายเราอยู่แล้วนะครับ แต่เรายังมีเป้าหมายเรายังมีเหตุผลนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมหลับฝันดีนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะส่งสติกเกอร์ส่งหัวใจมาจะด่าหรือจะชมก็ยินดีรับหมดแล้วตอนนี้นะครับผมก็จะเงียบดีกว่า อย่าไปสาวความดีกว่านะครับก็อยากให้เขาอย่างน้อยๆก็แอบดูผมก็ยังดีนะครับผมถึงแม้ว่าก็เกลียดแอบดูเกลียดแต่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ดูโฆษณาใน YouTube ผมด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมอย่าท้อนะครับถ้าคริปโตเราซื้อขายไม่ชนะนะครับ ผมแนะนำได้เต็มปากเลยใช้คำว่าแนะนำนะครับ ถือดีกว่านะครับ ถืออยู่เฉยๆนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วค่อยขายนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ